เตรียมมาใช้ชีวิตติดรถไฟฟ้าให้คุณพุ่งตัวสู่สาทรสีลมได้ในพริบตา พร้อมเปิดรับวิวเมือง วิวแม่น้ำสุดฟิน กับที่นี่ QuintaraMhy'denPhoNimit ครับ หนุ่มสาวชาวเมืองเตรียมเฮเพราะมีงบ สอง ล้านปลายๆก็เป็นเจ้าของคอนโดติดรถไฟฟ้าศูนย์เมตร ใกล้สาทรสีลมได้กับที่นี่ครับ QuintaraMhy'denPhoNimit ตอนนี้โครงการมีความคืบหน้าในการก่อสร้างไปเยอะแล้วนะครับ และเตรียมสร้างเสร็จพร้อมอยู่ในปีนี้แล้ว ผมเลยนำภาพอัปเดตล่าสุดมาฝากกัน แถมด้วยภาพมุมสูงที่พร้อมให้คุณตะลึงไปกับความงามของวิวโดยรอบ แบบไม่มีอะไรมากั้น การันตีเลยครับว่าวันที่โครงการสร้างเสร็จแล้วเนี่ยใครจองไว้เตรียมกรี๊ดได้เลย ที่นี่นะครับจะมาในรูปแบบคอนโดตึกสูงถึง สี่สิบ ชั้น มีเพียง หกร้อยยี่สิบแปด ยูนิต ต่อชั้นก็มีเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ห้อง ให้ความเป็นส่วนตัวพร้อม layout ห้องดีงาม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่คุณมองหา เริ่มแค่ สองจุดแปดเก้า ล้านบาท กับ one bed ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร ได้ space ละมุนน่าอยู่มากๆ แบ่งห้องเป็นสัดส่วน ทั้งห้องนั่งเล่นและห้องนอน ห้องน้ำก็มาดีงามพรีเมียมพร้อมฉากกั้นอาบน้ำ และใครอยากได้ห้องใหญ่แบบ two bed ที่นี่เขาก็จัดเต็มให้นะครับกับห้องหน้ากว้างถึง สิบ เมตร ใช้ชีวิตแบบครอบครัวระยะยาว เหมือนบ้านลอยฟ้าใจกลางเมืองได้เลยครับ และหลายคนต้องตกใจกับราคาครับว่ามันเป็นไปได้ยังไง แต่เป็นไปแล้วครับ กับคอนโดตึกสูงวิวสวยในราคาแค่ตารางเมตรละแสนนิดๆ ให้คุณใช้ชีวิตติดรถไฟฟ้าแบบศูนย์เมตร ใกล้สาทรใกล้ไอคอนสยามแค่ สิบ นาที ให้ส่วนกลางอลังการจัดเต็มมากถึง สาม ชั้น ที่ชั้นบนสุดของตัวอาคาร เปิดรับวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สุดจัดแบบยากจะหาได้จากที่ไหน พร้อมเป็นที่สุดของความคุ้มค่าที่คุณจะได้ครอบครอง และทำเลโพนิมิตนะครับ ถือเป็นโซนที่เงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน แต่เมื่อเรานั่ง บี ที เอส มาแค่ สาม สถานี เราก็จะถึงทั้งไอคอนสยามและสาทรมาช้อปปิ้งกันให้เพลินไปเลยเดอะมอลล์ท่าพระก็อยู่ใกล้นิดเดียว และยังใกล้สถานพยาบาลชั้นนำมากมายเลยครับ ส่วนใครที่ทำงานโซนสาทรสีลมคือฟินแน่ เพราะนี่คือ core ซี บี ดี ที่เต็มไปด้วยอาคารสำนักงานออฟฟิศเกรด เอ หรือใครที่มีบุตรหลานเรียนโซนนี้นะครับก็หมดกังวลทุกการเดินทาง จะไปไหนมาไหนก็พุ่งตัวไปได้ทุกที่ตามใจต้องการ ลดเวลาเดินทาง เพิ่มเวลาแห่งความสุขให้เต็มอิ่มมากยิ่งขึ้น และเวลานี้ครับคือจังหวะและเวลาที่ใช่ รีบมาจองเป็นเจ้าของก่อนตึกเสร็จ แค่เห็นวิวว้าวๆของจริงแบบนี้ก็รู้แล้วว่า พอตึกเสร็จเนี่ยราคาพุ่งไปไกลแน่ และเตรียมไปเป็นเจ้าของคอนโดที่สุดของความคุ้มค่าเกินใครในย่านสาทรโพนิมิตรทั้งราคา location ส่วนกลาง ที่ให้มาสุดคุ้ม พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษมากมาย ในราคาเพียง สอง ล้านปลายๆเท่านั้น แล้วรีบมาเป็นเจ้าของ QuintaraMhy'denPhoNimit กันครับ